อาคารใหม่โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชานะครับก็ได้เปิดให้บริการบางส่วนแล้วพร้อมกับจะเปิดเต็มรูปแบบในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมศกนี้ครับ ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชานะครับมีการประชาสัมพันธ์การให้บริการผู้ป่วยนอกให้ย้ายมาบริการที่อาคารศรีสวรินทิรานุสรณ์หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีหรืออาคาร ยี่สิบหก ชั้นยกเว้นแผนกทันตกรรมและแผนกจิตเวชโดยขณะนี้นะครับก็ให้เปิดบริการตั้งแต่ชั้น
ครับ
หนึ่ง ถึงชั้น แปด ซึ่งแยกการบริการดังนี้ครับชั้นที่หนึ่งเนี่ยนะครับจะเป็นการลงทะเบียนคัดกรองตรวจสอบสิทธิประชาสัมพันธ์ส่งต่อผู้ป่วยจ่ายยาและการเงิน ชั้นที่สองนะครับเป็นชั้นของรังสีวิทยาเอ็กซเรย์อัลตราซาวด์ ชั้นที่สามนะครับเป็นคลินิกศัลยกรรมกระดูกและข้อ
ครับ
ชั้นที่สี่เป็นคลินิกประกันสังคมและคลินิกนอกเวลาเวชปฏิบัติทั่วไป ชั้นห้านะครับเป็นคลินิกศัลยกรรมคลินิกเด็กชั้นหกเป็นสูตินรีเวชกรรมอายุรกรรมกุมารเวชกรรมชั้นเจ็ดเป็นเคมีบำบัดโรคเลือดเบาหวานเวชกรรมฟื้นฟูฝังเข็มกายภาพบำบัดชั้นที่แปดเป็นคลินิกตาหูคอจมูก โดยในเกือบทุกชั้นที่เปิดให้บริการนะครับก็จะมีในส่วนของแผนกจ่ายยาและแผนกการเงินเพื่ออำนวยความสะดวกและลดการแออัดเกิดความรวดเร็วให้กับผู้มารับบริการรวมไปถึงครับยังมีพื้นที่กว้างขวางและระบบการบริการที่ทันสมัยและรวดเร็วพร้อมที่จะจอดรับรองได้กว่า เก้าร้อย คันนะครับสำหรับรถที่จะมาจอดนะครับทั้งนี้ก็คาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการเต็มระบบสำหรับผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอกในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองครับ